นัดแรกยูฟ่าบาซ่ากด ห้า เม็ด สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับช่วงนี้ตัดเกรดหลังเกมเนี่ยมารัวๆเลยครับเพราะว่าบอลนี่เตะถี่เหลือเกินครับวันนี้ครับตัดเกรดหลังเกมครับเป็นเกมเมื่อคืนครับสดๆร้อนๆเลยครับนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับบาซ่าเนี่ยเปิดบ้านเจอกับวิกตอเรียพาวเซนครับเป็นเกมที่สนุกสุดมันนะครับของเจ้าบ้านครับเพราะว่าเรียกได้ว่าข่มคู่แข่งอยู่ฝั่งเดียวเลยครับเราขึงใส่เขานะครับต่อหน้าแฟนบอลที่ Spotify แคมป์นูครับทั้ง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คนครับคือเราเหนือกว่าทั้งรูปเกมและก็สกอร์ครับเราไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ Barcelona กันก่อนดีกว่าครับผู้รักษาประตูครับเป็นมาร์คอังแดเทสเตเกนเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเซนเตอร์แบ็กเป็นคิดเตนเซนครับจับคู่กับชูนสกุนเด้ครับและแบ็กซ้ายเป็นคอร์ดี้อัลบาครับได้ลงตัวจริงครับและแบ็กขวาครับกัปตันทีมอย่างแซจี้โรเบโตครับกองกลางวันนี้นะครับเป็นเปดี้เดยองและฟองเกซิเย่ครับสามกองหน้าครับวันนี้ให้โอกาสเจ้าหนูฟาติได้ลงประเดิมสนามครับและก็หน้าเป้าเป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และปีกขวาเป็นอุสมานเดมเบเล่ครับในครึ่งเวลาแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเราสนุกสนานครับเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยเพราะเราขึงครับอย่างที่บอกไว้ตอนต้นครับเดมเบเล่เนี่ยซิ่งมากเกมนี้ไม่มีใครหยุดแกอยู่เลยนะพาวเส้นนี่คือแบบวิ่งตามอย่างเดียวอ่ะคือเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะพาวเส้นเนี่ยคือเขาเน้นเกมรับนั่นแหละแต่ก็เรียกได้ว่าหยุดยากครับเขาแพ็กเกมได้ดีนะจนเรามาเจาะได้จากลูกเปิดมุมของเจ้าหนูเดมเบเล่นี่แหละและกุนเด้เนี่ยโขกตั้งมาฟองเกซิเย่เนี่ยโขกจ่อๆครับคือบอลกระเด้งลงพื้นก่อนแล้วก็เข้าประตูไปครับกุนเด้เนี่ยแอสซิสต์อีกแล้วครับก็เรียกได้ว่าภาพจำยังชัดเจนครับโขกเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่คนยิงเท่านั้นเองครับเราออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหลังจากนั้นไม่นานครับเราก็เกือบโดนแดงครับจากจังหวะของกองหน้าพาวเซนครับชักศอกใส่คิดเตนเซนครับก็คือคิดเตนเซนเนี่ยลงไปแด่ดิ้นกับสนามเลยครับแล้วไอ้จังหวะที่เขาล้มไปเนี่ยมันเหมือนเขาเข้าสกัดกองหน้าพาวเซนครับกรรมการแม่งถือใบแดงรอแล้วดีนะครับที่ วี เอ อาร์ เนี่ยช่วยเราไว้ครับไม่งั้นคือแบบทั้งเจ็บตัวฟรีแล้วก็โดนใบแดงไม่คุ้มเลยฮะแล้วก็อาจจะโดนจุดโทษด้วยนะครับต่อมาครับเราได้ประตูตีออกห่างครับจากโคตรเพชฌฆาตอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับคนจริงเนี่ยจังหวะยิงไม่ต้องเยอะครับเป็นจังหวะที่โรเบโต้ครับลากบอลมาครับจากแดนของตัวเองครับแล้วก็จ่ายให้เลวานครับแต่งจังหวะเล็กน้อยครับแล้วก็ยิงเข้าเสาไกลแบบง่ายดายครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าคลาสของเลวานแม่งยิงแบบคลาสสิกอะแต่งนิดเดียวยิงและได้เลยโอ้โหแบบเราต้องการกองหน้าแบบนี้ครับแล้วมันก็มีจังหวะที่เลวานครับทำชิ่งกับเปดี้ครับ หนึ่ง สอง เนี่ยโอ้โห คือผมชอบเคมีของสองคนนี้เหลือเกินครับถ้ามันต่อกันติดนะโอ้โหอันตรายจัดๆเลยครับสองคนนี้ครับต่อมาเป็นลูกที่เราโดนตีตื้นครับมาเป็นสกอร์ สองหนึ่ง เนี่ยแบบมันไม่มีอะไรเลยเว้ยก็คือแบบเพาเส้นเนี่ยบุกแล้วก็ยิงแล้วก็ติดบล็อกแล้วบอลแม่งเหมือนจะออกแต่มันไม่ออกเว้ยคือเพาเส้นเนี่ยได้สติก่อนก็เลยวิ่งไปหาบอลนะครับแล้วก็ตามจริงมีสเตเก้นมา spare แล้วแหละแล้วก็คิเตนเซนก็ค่อยวิ่งมาที่หลังคือได้สติช้ากว่าแล้วเพาเส้นก็เปิดบอลเข้าหัวเพื่อนครับแบบไม่มีอะไรเลยหายครับลูกนี้ก็เป็นสกอร์ สองหนึ่ง ครับมันเสียง่ายเกินครับอันนี้ต้องให้เครดิตเขาที่มีสมาธิมากกว่าครับแต่เราเสียได้แค่แป๊บเดียวครับเราก็เอาคืนครับลูกนี้ต้องชมอุสมานเดมเบเล่ครับที่ขยันครับตัดบอลมาได้ครับเงยหน้ามาเห็นเลวานโบกมือย้อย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 ว่าตรงนี้นะเดมเดมเบเล่ครับเปิดไปเลยครับแล้วก็เจอกันที่จุดนัดพบครับเลวานโคกจอจอพ่อไม่ต้องเซฟเลยครับผมนำห่างสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็จบครึ่งเวลาแรกไปครับสำหรับผมนะครึ่งเวลาแรกเนี่ยผมให้เก้าเต็มสิบเลยเพราะว่ามันสนุกมันเป็นเกมที่ดีมากเลยแต่มันหักคะแนนหนึ่งอะเพราะว่าเราเสียประตูเว้ยในตอนนั้นนะผมคิดว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยสมมุติว่าจบเกมเนี่ย สามหนึ่งอะเฮ้ยมันชนะก็จริงนะแต่ว่าลูกได้เสียมันควรได้มากกว่านี้เพราะว่าพาวเซ่นอะเขาเล่นเกมตามแบบฉบับของเขาครับเขาไม่ได้แบบเพจวิ่งมั่วอะไรเงี้ยไม่มีคือถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเจอบาเยิร์นเจออินเตอร์แล้วเขาเสียมากกว่านี้ล่ะประตูได้เสียมันก็สำคัญนะครับสำหรับ Group of Death คือยิงเยอะๆไว้ก่อนเถอะเออเผื่ออะไรมันเกิดขึ้นในอนาคตแล้วเราเล่นในบ้านเนี่ยอะไรโกยได้ก็ต้องโกยครับแต่ก็ถือว่ามันเป็นรูปเกมที่สนุกครับเพราะว่าครึ่งเวลาแรกเราครองบอลไป เจ็ดสิบสี่ต่อ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขามีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวแล้วมันเป็นประตูเท่านั้นเอง ต่อมาครับในครึ่งเวลาหลังครับปีเก้ได้ลงแทนเซจิโรเบโตครับแล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันแทนครับแล้วก็ขยับครับเอาชูนกุนเด้ครับไปเป็นแบ็คขวาแล้วก็อันซูฟาติได้ถูกเปลี่ยนตัวออกครับในนาทีที่หกสิบห้าครับเอาเฟอร์รันตอเรสลงมาครับผมว้าวกับเขานัดนี้นะเพราะว่าโอ้โหลงมาไม่กี่นาทีจัดแอสซิสต์ละหนึ่งเป็นจังหวะที่แบบเอาบาร์ครับยัดบอลเข้าในมาแล้วก็มาถึงเฟอร์รันนี่แหละครับแล้วก็ป่ายบอลให้กับเลวานดอฟสกี้ครับแล้วก็ยิงไปเข้าเสาไกลแบบง่ายๆเลยครับแฮตทริกไปเลยสิจ๊ะรออะไรเราออกนำสี่ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบครับไอ้หนูเดมล่างทองครับมองหาตรงกลางยกข้ามหัวกองหลังพาวเส้นครับเจอเฟอร์รันครับพลิกตัวยิงห้าประตูต่อหนึ่งสวยมากลูกเนี้ยหลังจากนั้นนะครับก็เป็นการเปลี่ยนครับเอากาบีเดอปายแล้วก็ปาโบตอเรลงมาครับก็เรียกได้ว่าเอาลงมาเคาะสนิมครับเพราะว่ายังไม่ได้มีผลอะไรต่อเกมมากครับคือเวลาหลังเนี่ยผมให้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับเพราะว่าประมาณสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยผม รู้สึกว่ามันเริ่มอืดและเริ่มไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แล้วนะครับแต่ภาพรวมของเกมครับผมให้เลยครับ แปดจุดห้า ครับก็คือเฉลี่ยทั้งครึ่งเวลาแรกและหลังอะเนาะเราเล่นได้ดีกว่าครับทั้งเกมเลยแต่ว่าการแข่งขันแบบนี้มันก็ต้องดีได้มากกว่านี้เนาะเพราะว่าคู่แข่งของเรายังมีทั้งบาเยิร์นแล้วก็อินเตอร์มิลานครับสำหรับเกณฑ์ครับนักเตะที่ดีปานกลางแย่มีใครบ้างครับไปดูกันครับสามเกณฑ์ครับ สำหรับผมนะย้ำว่านี่คือทัศนะส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับก็คือเรวานเนี่ยคนแรกเลยอยู่ในเกณฑ์ดีครับเพราะแฮตทริกเล่นง่ายยิงแบบจังหวะไม่เยอะไม่ใช้โอกาสเปลืองและคนต่อมาครับต้องไอ้หนูเดมเบเล่เนี่ยนะครับไม่มีเขาเนี่ยเกมไม่มันขนาดนี้แน่นอนครับและก็จัดแอสซิสต์สวยๆให้อีกครับต่อมาครับคือเฟอร์รันตอเรสครับนัดนี้ผมให้เขาดีเลยนะนี่คือคนที่ลงมาแล้วมัน Impact ต่อเกมยิงสวยแอสซิสต์ดีไม่ห่วงบอลแล้วนัดนี้นะครับคนต่อมาครับคือเปรดี้ครับวันนี้ดีกว่านัดเจอซีเบย่าเยอะเลยครับจ่ายบอลลำเลียงบอลการวิ่ง perfect ครับนัดนี้ฟองเกซิเย่ครับเป็นอีกคนหนึ่งที่ผมว่ามีผลต่อเกมมากครับเพราะเขาเป็นคนเบิกสกอร์แรกเพราะฉะนั้นต้องชื่นชมครับรูปเกมมันเลยปลดล็อกคือฟองเกซิเย่เนี่ยเป็นกองกลางที่วิ่งหาช่องได้ดีครับวิ่งทำทางเนี่ยแล้วก็จ่ายบอลเล่นง่ายครับคือนัดนี้เขาเล่นดีจริงๆครับคนต่อมาคือ Frenkie de Jong ครับกับตำแหน่งกลางรับครับตำแหน่งบุสเกตเนี่ยวันนี้เนี่ยเล่นได้ดีครับจ่ายบอลสวยๆได้หลายจังหวะแล้วก็คุม tempo เกมได้ดีมากต่อมาคือชูนสกุนเด้ครับแอสซิสต์อีกแล้วนะครับก็ต้องให้เขาอยู่ในเกณฑ์ดีครับผมชอบให้เขาเป็นเซนเตอร์มากกว่านะพอเขาเป็นแบ็คเนี่ยผมค่อนข้างที่จะเฉยๆกับเขาในนัดนี้นะผมว่าเขาควรเป็นเซนเตอร์ต่อมาครับคือกัปตันทีมครับโรเบโตครับในครึ่งเวลาแรกนี่ถือว่าเขาเนี่ยบุกมันมากครับก็คือแบบมีผลต่อรูปเกมแบบมากๆเลยครับจึงให้เขาอยู่ในเกณฑ์ดีครับผมต่อมาครับในส่วนของคนที่ได้เล่นได้แบบกลางๆเบเบแล้วกันก็เป็นคิดเตนเซ่นครับผมว่าผมต้องให้เขาอยู่ในเกณฑ์นี้แหละเอาจริงๆคือเขาเล่นได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่าดีจ๋าเลยอะเพราะว่าจังหวะที่เสียลูกแรกเนี่ยเขาก็มีส่วนสำคัญนะครับในประตูนั้นนะครับต่อมาครับคืออัลบาอัลบาเนี่ยดีขึ้นแล้วนะดีขึ้นกว่าเกมที่แล้วแต่ว่าก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานของเขาเองเท่านั้นเองนะครับที่จับมาอยู่ในเกณฑ์ของปานกลางเนี่ยต่อมาคือสเตเก้นครับนัดนี้แกไม่ได้ผิดอะไรครับแกผิดแค่ว่าคู่แข่งเนี่ยไม่ได้ยิงให้แกเซฟเท่านั้นเองครับก็คือเขาไม่ได้มีจังหวะในการเล่นของเขาเองอ่ะมันก็เลยต้องให้อยู่กลางๆแหละแกไม่ได้มีเซฟหวือหวาอะไรมากนักครับคนต่อมาครับคือปีเก้ครับปีเก้เนี่ยผมเฉยๆมากเลยตอนเขาลงมาคือ speed เนี่ยเห็นได้ชัดเลยตอนวิ่งไปเอาบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะมีจังหวะเติมมาเล็กน้อยครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์กลางนะไม่ได้ถือว่าดีมากครับต่อมาคือเดอปายกาบีตอเรครับ ลงมาในช่วงเวลาที่มันท้ายเกมแล้วเนาะมันไม่ได้มีผลอะไรต่อเกมมากนะครับก็เรียกว่าเดอปายก็ลงมาโชว์เล็กๆน้อยๆครับกาบีตอเลก็ลงมาเซฟแรงเพื่อนเท่านั้นเองก็ไม่ได้มีอะไรมากครับส่วนคนที่ผมมองว่าแย่เนี่ยคือน้องฟาติครับการง้างเท้ายิงของเขาไม่ได้เป็นอันตรายต่อคู่แข่งมากนักครับคือยิงนกตกปลาเลยก็ว่าได้ครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเขาอะเล่นแย่นะในรูปเกมในในการมีเขาอะมันดีอยู่แล้วเว้ยแต่ว่าแค่โอกาสทองเขาไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้เท่านั้นเองผมเลยให้เขาอยู่ในเกมนี้นะครับก็ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงครับเห็นด้วยหรือไม่ครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับรบกวนทุกคนนะครับให้เกียรติความคิดซึ่งกันและกันนะครับไม่มีใครถูกใครผิดเนาะเพราะว่ามันเป็นทัศนะมุมมองต่างๆจากมุมมองของเราเองครับเพราะฉะนั้นเคารพซึ่งกันและกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับกราเซีย